ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนยามเช้าๆแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ที่เซบายพี่น้อง เซบาย วันนี้เรามาให้ภารกิจ เอาทราย แก่ทรายไปเอสท่าทรายนะทุกคนเนาะ อยู่ที่วัดพระเพราะว่า วันนี้เป็น วันศีลนะนะ ก็เลยทางบ้านเรากับพาเดียวเอาพระลงมาหดสูง เนื่องในโอกาสเป็นเฮ้ยเนื่องใน มื้อสงกรานต์ทุกคนเนาะ สงกรานต์หรือว่าปีใหม่ฮะละ ก็เลยพากันมาเอาทรายไปตบทัดทรายแน่วันนี้นะ หลังจากที่หดส่งพระแล้วก็ สิได้ตบทัดทรายพร้อมเนาะ วันนี้ก็เราก็เอารถไถมาเอาได้ทุกคนไป เบิ่ง เก็บมาเอาเฮ้ย มาแกเอาแต่พี่ละแต่บ้านในพี่ ไก่เติบประมาณอยู่ หนึ่ง กิโลไปละ มาเอา กับสองน้องสองคน <laughs> หายดีแต่พื้นแต่พื้นอยู่จักได้ได้บุญจักได้ได้บาปเนาะเนาะ <laughs> ทางหลังคอยบอก ผมว่าหมกอ้ำเดียว เอาเฝ้าตักได้เอาบุญนำกันพี่น้อง อืม <laughs> เราได้ซื้อกระเป๋าอะไรมาเนี่ยเพราะว่าเขาลืมเอาไฟบัสมา ก็เลยซื้อกระเป๋าเอาสักสองสามโน้ตก็น่าจะพอแล้ว เพราะว่าเฮิดนึงเขาตกเซอร์เฮอได้ผู้ละกระเป๋าเนาะหรือว่ากระสอบหนึ่งต่อคู่ต่อเฮิด นี่ก็พอน่าจะพอแล้วสองเป๋าสามเป๋าละ นี่ทุกคน ธาตุทรายก็ เป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะ ธาตุทรายสไตล์นี้แต่ว่ามันสีใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นธาตุทรายน้อยเขามาเอ็ด ยูซีพี่อันนี้เนาะ นี่โอ้ยมีคนเงินพุ่นนะ นะบอเลขบ่เนาะ สองสี่หก เงินเนี้ยนี่เงินกี่ แปดพันอยู่นี่นะเงินนะ นี่เงินอุ้ย ของพี่ก็ได้นะ ของพี่ก็ได้เงินนะ อู้อยู่นี่หกพันอยู่นี่นะ เนี่ยนี่หกพัน ปูเขาซื้อเงินนะทุกคนเนาะ นี่ทัดทราย อันนี้ก็ตามความเชื่อฮะล่ะทุกคนเนาะทัดทรายนี่ ก็ตามความเชื่อเอ็ดแล้ว อันนี้เขาก็มีเข้าใจไปเลย ทุกคนก็น่าจะเคยเนาะถ้าเป็นแถบแถวอีสานคนอีสานและคนลาวเขานี่
ยังไงดีคะพี่แจ๊
น่าจะมีแบบนี้นะ
อ้าว
เฮ็ดท่าซอกท่าทรายฮะนะ ถ้าเป็นคนกรุงเทพและคนไทยคนต่างประเทศนะมีได้คือบ้านเฮาบ้านเฮานะมีแบบนี้ประเพณีฮอดยามสงกรานต์สงกรานต์กะ ตบทัดซอกทัดทรายเนาะทุกคนเนาะ เคยเอ็ดแนวนั้นมานะแต่ปู่ย่าตานายเขาละ อู้ฮ้อนแห้งตัวนี้เฮาละซะๆละ แดดเพิ่งบ่ดีนะ เบิ่ง ตักดินทรายไม่มือนี่ <laughs> เบิ่งน้องคอยนะเบิ่งน้องคอยในนามันนะมันเฮาละซะๆโอ้ยตักดินทรายไม่มือนี่พี่น้อง เออนี่ เนาะ
สองฝ่ายถาดใหญ่สองฝ่าย ค่ะคือค่ะ มันยังกับเป็นดีไซน์นะ ไอ้นี่มันตีแค่นี้นะเซนเลย โอเค อย่าพ้นอย่าพ้นอย่าพ้นชื่อ
เอาตักตัก
เอาบ่ เขาไม่อยากซื้อ เอาคือฝรั่งเนาะ เขาไม่ย่านเราฝรั่งเนาะ ปุ๊บเฉยๆกองเนี่ย เนี่ย ตัวยืนด้วยล่ะมันยังจับเปล่า
ไม่ทำแล้ว จากมาหมูเลย
อันจากรถเนี่ยนะรถเดียวพอบ่
น้อง รถคันเดียวนั้นมาไกลเลยจ้ะ
สองรถเลยเนาะเทลสองเทล
นี่พอแล้ว
เอาสองเลย
เอาลูกตั้มๆก็ได้
พอพอพอ
มาเด้อไปลองเด้อทำบุญน้ำกันเด้อ นี่นะ คอมเมนต์มาคำว่าสาธุน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บุญน้ำกันฟ้าใหม่ปีใหม่ละ เต็มแล้วบ่อย่างนอก ก็ตักสองสบาบเพื่อติด นี่คนรอ ใช่เขาเป็นยังไงวะ
พอแล้วนะ
พอแล้วลูก สองเป่ามันน้อยๆกระดอ
ไอ้มดจับพื้นแน่ตัวนั้นนะ
เก็บเอาดีไซน์บ่ พี่น้องทุกคนเดินทรายเบิดเลยเขาดูดเอานี้เนาะเขาดูดไปขาย อู้เป็นโถใหญ่กันเลย บอนซุ่มคอยมาเอาก็ คือเดียวกับบอนดูดเนาะ นี่เขาดูดไปขายอันนี้นะ เบิ่ง เนี่ยเครื่องจักรเขา
เอาปูไปโพไทยวัดทัน
โอ้ใช่ อู้กระเจกระเจรถเขานั่นนี่
เพราะว่า
เจรถจักรเขา เฮ้ยเจรถจักรอีกแล้ววันนี้ เจจักรใหญ่ นี่เนาะคือเครื่องจักรดูดทรายเขาอู้สุดยอด เบิดเลยวังนี้เนาะนี่ ทรายหลายเพิ่งอยู่นี่นะ เขาเอิ้นว่าปลาห้วยทรายเนาะอยู่นี่นะ นี่ดิ เบิดเลยกูดซัมพูซัมผาอะไรตัวนี้นะ
สายดูดเก่ง หมอสลงไม่สายดูด
ขายหมดทรายอยู่นี่อะ คามิโลก็มีให้ไปซิเลยละทรายเลยเหตุแล้ว เนาะ กันทรายล้วนๆวัตถุดิบจากธรรมชาติ เนาะ ทำอีกคนดู ปิดปิดปิด <laughs> ค่าแล้วนะ ค่าอะไรนะค่าไม่หา ถอยก่อนถอยก่อน เออทำเอ็ดพี่นะ ทางเลยไปทางเลยเลย
พี่พี่กูพี่
ไปรถไปรถจักร ได้เลยได้เลย
ทางเลยมันทางไข่
โอ้ตอนนี้ค่าทุกคน
ทางเลยเลยนะ
เอ็ด ค่าแล้วตอนนี้ค่าแล้ว อ่า โอ้ ค่า <laughs> เข้าเซอร์ทางท้ายมาแล้ว เก็มีรอด <laughs> ไม่ไม่ไม่ปั๊มรถเลย
อีบอกมันจัก
ไปทุกคนเจอกันที่วัดวันนี้ อ่าทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดวัดแล้วนะทุกคนใน กำลังทา เอาทรายมาส่ง พอดีมาฮอดเลยตอนนี้ โอ้ คือสิมาฮอดได้ก็ไม่ง่ายเด้ <laughs> เออเฮ้อน้องครับมันสาแน่ ขับรถมันเก่งไปเลย นางทาจะมวยทาแล้วเนาะเอาอยู่วัดนี่ก็เขามาก่อนแล้วส่วนหนึ่ง เฮ้ย อ๋อ เออ รถมอดเปิดติดเธอ ฮะ เธอเปล่าเหรอ มอดละวัดนั่น
มองไหม ดึงก็ ดึงเลยนะ ดึงพลานน่ะ
โอ้
ว่ามัน
จะความแนว รถเหลือดึงอ้ออี เอาเฮ็ด นี่ลงแล้ว เอาตัวนี้ลงก่อนเออ เออยม โอ้ทอดเลยวันนี้
แมนไม่ได้มัด
ต่อจากที่นี้แล้วเขามีย้ายไปเสร็จแล้วเนาะ มาที่ทอดอีกอะ ซ้ำมาเป่าหิน
โอ้
<laughs> สี่เป่า อ่ะเป่าสุดท้ายเฮ็ดโมทนาบุญ
เนาะหน้า เพิ่นมาตบ
<laughs> บุญแน่บาปแน่ปนกัน เฮ็ดจบอ๋อแห้งเบิ่งรอได้เสียอ๋อกามจนใหญ่ โอเคจบบริบูรณ์สำเร็จเสร็จสิ้น